โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านอีกแล้วนะครับผมนะฮะสวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้อยู่กับไอ้หนุ่มอะไรวะไอ้หนุ่มอะไรวะกูลืมแล้วไอ้บ้าเอ้ยลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นแล้วกันนะผมนะ นี่ไอ้หนุ่มเมกันนะผม <laughs> ใช่ไหม วันนี้อยู่กับโกเบโก้ เอส เค สองร้อยรุ่นสิบแล้วกันนะทุกคนนะนี่ วันนี้นะผมอันนี้เป็นตัว next gen นะครับผมนะสำหรับวันนี้เราจะภารกิจของเราก็คือ เอาไป ดันตูด รถสิบล้อที่ติด ที่มันจม ที่ไปเอาทรายอ่ะที่ไปเอาทรายแล้วมันจมนะครับผม เดี๋ยววันนี้ภารกิจเราก็คือตัวนั้นนะครับผมวันนี้ ตัวเจ้ามาร์คเทนออกงานเลยแล้วกันนะผมนะนี่ เดี๋ยววันนี้ขึ้นรถสิบล้อสิบสองล้อไปเลยแล้วกันนะผม นะไปเดี๋ยวดูการขับแบบสมจริงเลยแล้วกันนะผมอาจจะใช้เวลาเดินทางค่อนข้างนานนิดนึงนะผมแต่ว่าผมคิดว่าน่าจะช่วยไม่นานนะครับอาจจะดันนิดๆหน่อยๆก็น่าจะขึ้นแล้วนะผม โอเคนะผมไปเดี๋ยวลุยกันเลยนะผม ไปครับผมเดินทางกันเลยครับ แน่มีสติกเกอร์ติดแล้วก็มันจะดูทึบๆหน่อยแล้วกันนะผมนะ นี่ครับผมไปกันเลย ตึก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 เดินทางกันเลยครับผม ดูอย่างเงี้ยหันอย่างเงี้ย หันอย่างเงี้ยบุกกี้แม่งอยู่โคตรใกล้อ่ะทุกคนดูเลย ว่าไหม บุกกี้อยู่ใกล้เลยนะ ไอ้เหี้ยกูยืน เดินรถไหลของกูเนี่ย เดินรถไหลของผมมาเนี่ย แม่โอเค ค่อยๆนะผมเบาๆนะครับ คือ แม่ค่อยๆขึ้นนะครับผมค่อยๆขึ้นแล้วกันนะผม คือผมขึ้นรถทีใดแม่งมีปัญหาตลอดเลย ใช้โกเบโก้ขึ้นเนี่ย ไม่รู้มันจะเดินขึ้นได้หรือเปล่าลองดูดิ เดินเดินขึ้นไม่ได้ครับรถรถมันจะถลายไปตาม มันไม่เหมือนแคทอะ แคทดูซาเนี่ยเดินก็ได้เลยนะครับ ดูดิเบี้ยวแล้วเห็นไหม โกเบนี่แม่งเบี้ยวชอบเบี้ยวจังวะ แม ปึ้งโอเค เอาเยอะ ไปโดนตัวดับเครื่องเฉยอะไรวะเนี่ย ปึ๊บถอยมาเลยครับผมถอยมาเลย เฮ้ยเจนเจน เจนไอ้ไอ้นี่มันเป็นงัดตูดงัดตูดแล้วบุ้งกี้อะ โอ้ แค่ขึ้นก็จะรอดไหมเนี่ย อันนี้จะไปช่วยเขาได้เนี่ย พี่โอเครอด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  เออ แฟบ จืบโอเคโอ้ย โอเค เรียบร้อยครับทุกคนไปเดี๋ยวเดินทางกันเลยครับทุกคนก็ ไปกันเลยผมจำทางได้อยู่นะผมหรือเปล่าวะ ผมจำทางได้หรือเปล่าวะผมว่าผมจำไม่ได้นะนี่มานี่ก็ออกซ้ายโอเคออกซ้ายออกซ้ายอย่างเดียวเลยนะผมไป จำได้นะครับผมทางแค่นี้เองใครจะจำไม่ได้นะครับแม่ไปเดี๋ยวเดินทางไปด้วยกันเลยครับผม นี่กันเลยเอียกเบรกเบรกเบรก นี่ครับทางก็อาจจะ เละๆนิดนึงนะทุกคนนะ นะรถก็หนักๆโอ้โหทีนี้ มันกันเลยทีนี้ โอ้ใจเย็นนะเนี่ย ไอ้เหี้ยกูยังไม่ไปถึงไหนเลย เจนเจน โอ้โหยังไม่ไปถึงไหนเลยครับทุกคน โอ้เดี๋ยวถอยถอยก่อน ยังไม่ไปถึงไหนเลยเนี่ย เจนเจนลูกพี่เจนเจน มาคันนี้มันล็อกไม่ได้ด้วยนะ เอออย่าติดนะเว้ย โอ้ไม่ผมว่าไม่เหลือโอ้โห ถอยก่อนถอยก่อนลูกพี่ โอ้มึงก็เร็วเกินไป บางทีนะ เร็วเกินโอ้ เฮ้ยถอยได้อยู่ถอยได้อยู่เฮ้ย ยังดีเลยที่ถอยได้เนี่ย ผมจะไปทางไหนดีวะเนี่ย มีทางเดียวด้วยนะทางที่ไปได้อะ โอ้ถอยหน่อยลูกพี่ถอยหน่อย โอ้ ถอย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  อันนี้จะไปช่วยเขาได้เนี่ยทุกคนนะ อันนี้คือจะไปช่วยเขานะ โอ้ไม่ไหวเลยจริงๆเลยเชียวนะผม โอ้ ไม่ไหวเลยจริงๆนะผมนะ ลองไปโคดันดูดิมันจะไปได้ไหม เออ เออนี่นี่นี่ดันอย่างงี้ดันอย่างงี้ <laughs> ดันอย่างงี้ดันอย่างงี้เออ เออดันอย่างงี้ดันอย่างงี้ <laughs> ช่วยตัวเองไปก่อนแล้วก่อนจะไปช่วยคนอื่นเนี่ย นี่ดันอย่างนี้เลยดันอย่างนี้เลย ดันอย่างนี้เลย เอา เอา เอาอึ๊บเอานี่นี่ดันอย่างเงี้ย ดันอย่างเงี้ย เอาไป อึ๊บดีไม่ขึ้นให้มันรู้ไปว่ะ ไม่ขึ้นไม่ขึ้นให้มันรู้ไปเอา เอาไม่โดนอีกเอา ไม่ขึ้นให้มันรู้ไปเอา เอาเนี่ยไม่ขึ้นให้มันรู้ไปว่ะ เออ ไม่ขึ้นให้มันรู้ไปอ่ะเอานี่นี่เป็นไงล่ะวิธีดันรถแบบใหม่ครับทุกคน โอ้ <coughs> อันนี้จะไปช่วยเขานะเนี่ยโอ้โห จะไปช่วยเขาแท้ๆ โอ้โห ขึ้นไหมขึ้นไหม ขึ้นไหมเนี่ย ยังไม่ขึ้นอีกครับทุกคน มายังไม่ขึ้นใช่ไหม ผมยังไม่ดับเครื่องนะเนี่ย โอ้ถ้ามันถ้าเอาลงรถอะมันจะขึ้นมันจะเสียเวลานะครับ <laughs> ช่วยแบบ ช่วยแบบนี้กันเลยครับผม เอาแบบนี้กันเลยนะ นี่ น่าจะขึ้นแล้วมั้งนี่ โอ้ ไม่ไหวเลยจริงๆเนี่ยติดใกล้มากครับ ขออนุญาตจอดรถใหม่ก่อนแล้วกันนะผม แล้วโคลนเหลืออีกเยอะมากครับโอ้โห โอ้โหเยอะกูเลี้ยวผิดเลี้ยวถูกเลยอะไรวะเนี่ย โอ้เสียงอย่างดังเลยอ่ะลูกพี่ มาตรกรรมอะไรวะเนี่ยโอ้โห หนวกหูมากเลยเนี่ย เออเสียงดังเสียงดัง มาแมคโครดับเครื่องแล้ว ทีนี้เหลือแต่สิบล้ออ๋อไปได้ครับผม โอ้สักทีเถอะ โอ้ตายเถอะเดี๋ยวผมจะหลีกเลี่ยงโคลนแล้วทุกคนผมจะไม่ลงโคลนแล้วนะ นี่ผมจะกวมไปแล้วกวมไปเลย เราจะไม่ลงโคลนนะทุกคน ผมจะอ้อมเอานะครับ นะ อ้อมเอาอ้อมเอา เย้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้อมก็ไม่ได้อีกโอ้ยตายตายตาย อ้อมก็อ้อมก็ลมแม่งลงโคลนก็ลม โอ้เหนื่อยจริง มันเหนื่อยใจจริงนะผม เหนื่อยใจจริง เหนื่อยใจจริง เหนื่อยใจจริงครับผม กูเดินลงแม่งเลย เหนื่อยใจจริงครับทุกคน โอ้ไม่ไหวว่ะ มันติดง่ายมากครับ ไปดิ ไป <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งติดโคตรง่ายเลย ติดง่ายมากครับทุกคนครับ ไปไปไปติดก็ดันนะเอาตานี้ เอาทุลักทุเลชิบหายเลยเนี่ย โอ้ เอา มามาติดก็ดันครับไม่ต้องเสียเวลาไปดิ้นมัน ติดก็ดันอย่างเดียวเลยครับทุกคนครับมา ไปไปไปไม่ต้องไปดิ้น ดันอย่างเดียวครับ มาดันอย่างเดียวอ่ะกลัว มา เอา ดันอย่างเดียวครับ จะยกหางทำไมอะลูกพี่ ไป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  แมคโครมันมันไม่ติดอยู่แล้วแมคโครอะ ไปเลยลูก โอ้ โอ้แล้วมาติดบ่อนี้อีก เฮ้ยบ่อนี้ดิ้นได้ป่ะโอ้ โอ้ตาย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 เมื่อก่อนโคมาสู่ก็มาติดแล้วนะ อันนี้โกเบมาติดอีกโอ้โห ซ้ำรอยเดิมไหมเนี่ย นะครับผม โอ้ติดแล้วติดอีกครับ ไม่ไหวเลยจริงๆ ตักออกได้ไหมเนี่ยโคลนเนี่ย ตักไม่ได้เลยนะครับ โอ้ไม่ไหวไม่ไหว แบบนี้ไม่ไหวครับผมแบบนี้ไม่ไหว จะไปช่วยเขาอย่างดีนั่นน่ะ เออกลายเป็นได้ช่วยตัวเองก่อนแล้วไหมล่ะนะครับผม ไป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 ติดอะไรมาเนี่ย ติดอะไรครับเนี่ย ติดติดทางเหรอ ติดทางเดินเหรอ ผมจะขึ้นมุมมองนี้เลยแล้วกันนะทุกคน เออ เอ่อใช้สมาธินิดนึงนะครับมัน มันต้องใช้ความเร็วอะ ดูดูเวลาขึ้นแม่งโยกเยกโยกเยกกันเลยทีเดียวนะครับโอ้โห เจนเจนเจน ตามจริงเราเราไม่ต้องรีบก็ได้นะครับดูดิดูดิมันเบี้ยวดูดิ ดูมันเบี้ยวดิ ตามจริงเราไม่ต้องรีบก็ได้นะทุกคนแต่แต่ผมรีบนะทุกคนนะ ผมรีบนะเพื่อเวลามันจะได้ประหยัดเวลามากขึ้นนะ อู้ เหนื่อยกันเลยทีเดียวนะผม เหนื่อยกันเลยทีเดียวนะโอ้โห ให้ตายเถอะไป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  เหนื่อยโอ้โห เดี๋ยวลัดไปเลยแล้วกันลัดทุ่งลัดป่าไปเลยแล้วกันเนาะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เห็นโคลนแล้วไม่สบายใจเลยนะผม ลัดทุ่งลัดป่าไปเลยแล้วกันนะผม โอ้โห ไม่ไหวเลยจริงๆครับมันติดบ่อยชิบหายเลย โอ้ เหนื่อยมากครับ มาถูกทางหรือเปล่าวะเนี่ยน่าจะเอ้ยเจนเจน โอ้ อุ้ยหวาดเสียว หวาดเสียวหวาดเสียว หวาดเสียวหวาดเสียว อย่านะ กูจะไปช่วยเขา ไม่ใช่ให้เขามาช่วย อย่านะเว้ยอย่านะลูกพี่นะไม่เอานะอย่านะอย่านะ อย่านะอย่านะไม่เอานะ ดูนะครับรถอยู่ข้างล่างนะครับ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะลองทดสอบดูด้วยว่าทรายมันขุดได้หรือเปล่านะ ทุกคน ลองทดสอบดูนะครับนู่นนู่นรถอยู่นู่นเห็นรถแล้ว ผมจะทดสอบดูด้วยว่าทรายมันขุดได้ไหม แต่ที่ผมเห็นน่ะมันขุดไม่ได้หรอกนะครับ เอ่อที่ผมคาดการไว้มันขุดไม่ได้หรอกนะครับผม แต่แต่ถ้าขุดได้เดี๋ยวเดี๋ยวพามาขุดนะครับเดี๋ยวพามาขุด เดี๋ยวพามาทำทางดีๆขุดดีๆเลยนะครับ โอเคโอ้แถวนี้ ไปได้หรือเปล่าวะเนี่ย น่าจะไปได้มั้ง เฮ้ยสะพานปลาหักไม่เอาแล้วเนี่ย สะพานจะพาหักแล้วเว้ย ไม่เอานะไม่เอานะสะพานพาหักไม่เอานะ โอ้ไอ้รถแมคโครยี่สิบสองตันนะครับไอ้เอ้ยอย่ามาติดบนสะพานดิ รถแมคโครยี่สิบสองตันบวกรถอ่าสิบล้อไปประมาณห้าหกตัน สรุปประมาณเกือบสามสิบตันน่ะ โอ้ลากเข้าป่าเข้าดงมาเลยทุกคน ลากเข้ามาเลยครับผม เออลากได้กี่นาทีวะเนี่ย สิบสี่นาทีวะกูจะช่วยได้หรือเปล่าเนี่ย เจ๊ได้จอดรถไว้ตรงนี้เลยน่าจะได้ครับผมไม่น่าจะยากหรอก นะครับผม ไปไม่น่าจะยากหรอกนะครับ ไม่น่าจะยากครับตูน ไป ชิวๆเลยดันดันตูดแบบชิวๆเลยอ่ะคอยดู ดันตูดแบบชิวๆเลยนะครับผม แม่ ปึ๊บนี่ผมจะดันตูดแบบชิวๆเลยแล้วกันนะผม บุกี้หนึ่งคิวอ่ะเอา มา มากันเลยบุกี้หนึ่งคิวครับผมนะ มา มาเถอะนะจะหลุดจะรั่วก็มาเถอะนะผมนะ เฮ้ยโอ้โหดูทางผมอยากเกาทางให้มากเลยนะโอ้โหถ้าเป็นรถจริงผมเกาทางให้แล้วนั่นน่ะ ทางแบบนี้ไม่ไหวครับ ทางโคตรเชี่ยเลยนะผม เดี๋ยวดันตูดครับดันดันตัวแม่มันนี่แหละดันตัวแม่เดี๋ยวลูกมันก็ไปตามเองนะครับผม ดันตูดเรานะครับ โอ้ดูโคลนดิทุกคน มาลูกพี่ มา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  ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงแล้วมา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  โกเบรับจบครับทุกคนครับ เฮ้ยมึงอย่าไปทางนั้นดิ ทำไมไปทางนั้นวะเนี่ย ทำไมไปทางนั้นวะเนี่ยลูกพี่ ไปเลยลูกพี่ไปเลยไปเลยไปเลย อืบอ่า ถ้าไปทางนั้นก็ก็ไม่โอเคเหมือนกันนะเนี่ยงั้นถอยงั้นถอยลูกพี่งั้นถอย ไม่ใช่ไปแล้วดึงถอยไม่ได้ด้วย อ๋อถอยได้ถอยได้ ถอยมาถอยมา คือทั้งทั้งเดินด้วยทั้งทั้งใช้อาร์มใช้แรงอาร์มด้วยนะทุกคน คือใช้สองแรงมันจะแรงมากเลย มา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 เฮ้ยเพลงไม่เร้าใจมันต้องเพลงนี้ครับทุกคนครับมาปลุกพลังกันน้อยปลุกพลังกันน้อยมา ปลุกพลังกันน้อยปลุกพลังกันน้อยมา เฮ้ย มา เอาเยี่ยหลุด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 แมวแมวมา อย่าหลุดดิ อาจจะพังพังจังมันครับทุกคนขอแค่รอดไปก่อน โอ้อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรครับเนี่ยโอ้ย มันไปเสียเวลาตรงรถติดนั่นแหละ เสียเวลาตรงรถติดนะครับ เดี๋ยวต้องดึงถอยมาก่อนดึงถอยมาก่อน ดึงถอยมา เอา <laughs> มึงจะทะลุทำไมเนี่ยลูกพี่ เอาแล้วกูเดินมาคนเดียว มาต้องงัดล้อเลยครับทุกคนครับนะ ถอยลูกพี่ เออ ถอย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 โอเค โอ้ได้สักทีเถอะ มาดูว่าทรายตรงนี้ไม่ได้ขุดได้หรือเปล่านะ ไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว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  ลองซื้อที่ดูดิมันจะขุดได้ไหม ลองลองลอง ขุดได้เหรอ เอ้าขุดได้เฉย เอ้าอย่างนี้ก็ดีดีครับผม เดี๋ยวพามาขุดทรายครับทุกคน เออ เดี๋ยวเรามาลองดูว่ามันจะขึ้นได้หรือเปล่านะ ขุดได้เฉยว่ะทรายตรงเนี้ย มือ ได้ไหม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  ไม่ได้ครับทุกคนครับ มา ผมจะดันตูดแล้วทีนี้ จะดันตูดแล้ว เฮ้ย เฮ้ยความซะเนาะ ถ้าดันไม่ได้เดี๋ยวผมไปดึงดึงหน้าเลยนะ ปึ๊บมาดิ ไอ้เหี้ยแล้วกูก็เล่นคนเดียวซะด้วย ไม่มีใครมาขับช่วยเลย โอ้แล้วเวลาก็จะหมดซะด้วยทุกคน โอ้ตายละทีนี้ให้ตายเถอะโอ้ โอ้ โอเคครับทุกคนครับเวลาหมดก่อนครับทุกคนครับ ยังไม่ขึ้นครับทุกคน ขึ้นยากมากครับ เดี๋ยวคลิปหน้า อ่าเราจะมาตักทรายแล้วก็เดี๋ยวจะมาช่วย คันนี้กันนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวต้องถอดลู่ออกนะครับจากนั้นก็ค่อยช่วยนะครับ สำ <laughs> หรับคลิปนี้ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับไว้เจอพรุ่งนี้นะครับผมนะ โอ้เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยมันเสียเวลากับตรงไอ้ช่วยนั่นแหละนะผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ